คาโฮโนะเคียโตะไม่มีใครสุ่มพวกมึงหรอกนะ แต่ผมในฐานะจักรพรรดิเวทมนต์จะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังผมจะสุ่มพวกมันและทำห้าดาวทั้งสองตัวจริงๆแล้วสองตัวเนี้ยในเซิร์ฟญี่ปุ่นพอจะมีคนสุ่มอยู่บ้างครับเพราะเซิร์ฟญี่ปุ่นเคียโตะมันเข้ามาก่อนจูเลียตครับทุกคนและคาโฮโนะมันเข้ามาก่อนชามี่ชุดว่ายน้ำแต่เซิร์ฟไทยทำการลัดชามี่ชุดว่ายน้ำกับจูเลียตมาก่อนไอ้สองตัวนี้ก็เลยตกกระป๋องแทบไม่มีใครสุ่มเลยเพราะสองตัวนี้มันทำหน้าที่เหมือนกันเป๊ะๆแต่จูเลียตเก่งกว่าเคียโตะและชามี่ก็เก่งกว่าคาโฮโนะเป็น healer ที่เลือดเด้งตาม max เอช พี เหมือนกันทั้งคู่ถ้าไม่ใช่ตัวอวยแนะนำให้ข้ามได้เลยครับผมก็ไม่ได้อวยเหมือนกันนะแต่ผมแค่ทำในฐานะจักรพรรดิเวทมนต์ที่จะปั้นทุกตัวที่เข้ามา ตั๋วกาชา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ใบเริ่มตามล่าหาคู่หูวิหารใต้สมุทรเคียโตะคาโฮโนะได้แต่เราไปซักกันที่ตู้อัญเชิญ Step Up ก่อนนะครับผมโอเครับกันเลยครับยาฮูหกร้อยคิดตันรุ้ง จงลืม ข้าไม่ทอดทิ้งแกและก็ขอบคุณที่แกไม่ทอดทิ้งข้าอะไรสองตัวเพื่อนๆจำตู้กาชายามิแดงได้ไหมตู้กาชายามิแดงว่าเหงาแล้วผมบอกเลยว่าเคียโตะกับคาโฮโนะเหงากว่า <laughs> น่าจะเป็นแบบตู้อยากใหญ่ขึ้นอ่ะแทบไม่มีใครแตะตู้เนี้ยทุกคนก็น่าจะดองตั๋วดองเพชรเพื่อตัวที่สำคัญในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสองตัวนี้น่าจะเต็มตู้เราหยิบได้แน่นอน
壊せ壊せ壊せ
ราเดสเหรอ
せ。
ฮะ
俺様より強いんだ。
มึงเล่นลิ้นเหรอไอเคียโตะไล่ตัว
野蛮なお客には帰ってもらおう。
กระสอบทรายสีทอง
私が仕切らせてもらうよ。
กูชอบ มึงออกมาสองนะมึงรุนแรงหมดเลย ถามจริง คุณทำนี้กับผมได้ไงเนี่ยอ่ะแล้วปิดตาใส่กูด้วยในเซิร์ฟไม่น่ามีใครสุ่มพวกมึงเลยนะทำนี้กับกูได้ไงดีจริงๆครับ step สามประตูทองชุดโอเคหน่อยอ่าถึงเวลาเริ่มแล้ว โอ้โห จบ จบ เดี๋ยวนะมันไม่มีใครสุ่มพวกมึงกันเลยไม่ใช่หรอแล้วพวกมึงมาอยู่ไหนกันหมดฮัลโหลอ่ะแล้วล่าสุดคริสตัลพรีเมียมผมหมดด้วยอืมดี ลืมไหม ขอบใจ ขอบใจ ขอบใจจริงๆโดนเต็มการันตีครับเพชรไม่พอด้วยตู้นี้ใช้ตั๋วไม่ได้นะครับต้องเติม ล็อกซ้อนเติมสดเลยจ้าขี้เกียจรอร้านเติมเรียบร้อยครับตู้ Step Up เราโดนการันตีแล้วไม่ได้อะไรเลยเฮ้ยหรือจะได้ตอนจบหรือจะได้ตอนจบหรือจะได้ตอนจบ
ใจเองตัวเอง
หรือว่ามันคือการันตีวะ ขอบคุณ
ここからが真の絶望だ。
ที่ส่งความสิ้นหวังมาให้กู
さて
very good หลุด rate สามตัวเพราะมึงสองตัวไม่มีใครเอาอยู่แล้วกูที่เอามึงแถมจะทำห้าดาวให้ด้วย มึงส่งหลุด rate ให้กูสามตัวอย่างชอบ
เอ็งทำอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
โอเคเริ่มตามหาเคียโตะอีกห้าตัวจากตู้การันตีได้ครับซัดไปก่อนที่สิบใบแรกนะประตูทองโผล่มาเขากับเรียบร้อยเกือบ <laughs> เออ <laughs> แล้วมันหมายแล้วไงประตูสีทองแต่รอบนี้ ปูเล่นสีขาว เบิกแล้วเขาเบิกแล้วเขาจะส่งตัวรูเรตเรามาอีกไหมส่งมาไหมแล้วมันมาถึงสองมันมาถึงสอง
みんなを守ってみせる。
โอ้โห มึงรู้ไหมเนี่ยไม่มีใครสมบูรณ์เลยในเซิร์ฟเนี่ยตัวมึงไม่ได้เก่ง
อืมฟังผมพูดอยู่ป่ะเนี่ย คิดอะไรเพลินๆอยู่ อืม
โอ้โห กูยังชอบดูตัวมาพร้อมการ์ด skill แวะไปอัพ การ์ดถังแก๊สของเราให้ขึ้นห้าดาวเลยครับอย่างชอบ การ์ดห้าดาวด้วยโอเคไปต่อครับทุกคน โอ้ยสุ่มจูเลียสดวงอย่างดีการันตีเดียวห้าตัวนั่นแหละครับผมสุ่มตัวเองนะดวงมันเลยดีแต่อันเนี้ยผมไปสุ่มตัวไหนก็ไม่รู้
สวัสดีครับ
เพื่อมาอย่างรอบนี้ คนมานะคนมานะคงไม่หลุด rate ตัวที่หกนะ ทำไมมันหลุด rate ยักษ์หมาขนาดนี้วะ ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนกำลังช่วยคนโดยไม่หวังผลตอบแทนอยู่นะครับแต่ว่ามันตอบกลับมาว่าไม่ต้องเสือก <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่ลืมอีกแล้ว หนักจัดกายหงิดบอกเลยว่าตู้นี้หนักจัดเอาเว้ยประตูทองเว้ยแต่ก็เกลืออยู่ดี โอ้โห สวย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 ประตูทองมาอีกแล้วรอบนี้แหละ หวังว่าจะไม่ฮัลโหลเขาจะใจพี่ มันเอาสุดไอ้เคียโตะมันเอาผมสุด มาละรอบนี้แหละมันต้องลืมแล้วแหละมันหลับมาหลายเธอละ อาจารย์เอเดอาสามในโรเดียว สองก็ได้อะหยวนหยวนให้จะได้เห็นตราวิหารใต้น้ำสักครั้งไหม
団長の俺が気張らねえわけにはいかねえな。
โอเคทุกคนโอเคอีกตัวหนึ่งเรามาดูกัน
ああ、バカ野郎ども、元気？
ว่ามันจะหลุดอีกไหมโอ้โหยามีแดง อาจารย์เอ กูรั่ว มึงหลุดอะไรขนาดนั้นวะเชี่ยหลุดแล้วหลุดอีกสติกูเนี่ยจะหลุดแล้วเนี่ยผมว่ามันเกินไปป่ะโอเคตอนนี้ผมได้ทำการเดินมาที่วิหารใต้สมุทรแล้วนะครับเรามาสุ่มในถิ่นของพวกเขา อาจจะทำให้เราได้พวกเขาเกี่ยวไหม อาจจะเกี่ยวนะอาจจะเกี่ยวนะอาจจะเกี่ยวนะ อาจจะเกี่ยว สูตรนี้นำมาใช้กันได้ครับทุกคน ถ้าเกิดเพื่อนๆสุ่มตู้จูเลียสก็ให้ไปที่ห้องส่วนตัวของผมได้แน่ มาแล้วไป cover ฮะ
望みとあらば遊んでやるわい。
ฉันก็คือท่านสังฆราชเองละจ้าโฮโฮ
ไอ้นี่ไม่อยู่ใน raid แต่ผมได้มันก่อนนะไอ้แก่วิหารใต้สมุทรเออ
ちょっとこの踊り見てよ。
มึงมาสักทีดูท่าเต้นของฉันสิแหม
この踊り地上でもウケるかな。
กว่าจะระบำไม่พรีดูเล่นตัวแล้วเล่นตัวอีกอย่างที่บอกครับทุกคนสูตรนี้ใช้ได้ผล ให้ไปที่บ้านเกิดของตัวละครนั้นๆแล้วกดสุ่มมาดูกันนะว่าเราจะโดนกี่การันตีสำหรับเคียโตะอีกแค่สี่ตัวเท่านั้นเฮ้ยได้การสี่ตัวได้ปะ หลุด rate มาได้การ์ด skill แบบนี้ถือว่าโอเคเพราะผมไม่ค่อยมีถือว่าสะสมแล้วกันอาจจะแวบมาแล้วครับเคียโตในตัวอาจจะเป็นเออไอ้แค่สามตัวนั้นโอ้โหและการ์ด skill หลุด rate มาค่อนข้างดีเริ่มหายใจแห่งความมืดและมันสี่ดาวแล้วไงการ์ด skill ผมสี่ดาวแล้วครับลมหายใจแห่งความมืดส่วนบันทึกการผจญภัยว้าวห้าดาวแล้วครับบวกเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตึงๆต่อเว้ยมามาแล้วอีก อีกแค่สามตัวเท่านั้นขออีกสองตัวของการันตีได้ไหมเมื่อจะไม่ได้หรือเปล่านะ มันไม่ให้กูจริงด้วยอาจืบไม่มาเลยเงียบกริบแล้ว roll ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบก็ยังเงียบกริบการันตีครับทุกคนแตกเรียบร้อย ขาดสองตัวถึงจักรพรรดิเวทมนต์กายหงิดเลยครับห้าดาวในการันตีเดียว แล้วดูไอ้นี่สิ ทะลุไปสองร้อยยี่สิบแล้วนะไม่รวมตู้ step up ด้วยนะ ปูไม่ลืมเลยอ่ะปูลืมบ้างปู ไม่ลืมจริงหลับแบบหลับลึกมึงลึกไป มึงลึกไปพอแล้ว วันหลังกูต้องหัดทอดทิ้งคนไว้ข้างหลังแล้ววะมันกริบเป็นร้อยโลได้ด้วยเหรอวะเคียโตะ สองตัวในโลเดียว จบ ทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้ <laughs> โอเคเคียโตะแล้วว่า สามร้อยหกสิบ roll รวมตู้ step up ด้วยครับสำหรับไอเคียโตะกว่าจะห้าดาวมาดูกันนะครับเพื่อนๆว่ามันจะทรพีทั้งพี่ทั้งน้องหรือเปล่าคาวเนาะหวังว่าจะไม่เล่นลิ้นเหมือนพี่ชายแกนะ เฮ้ยแต่ผมเชื่อว่าคาวโนะเธอจะมาง่ายเพราะเธอชอบเงิน และเงินของเราก็คือตั๋วกาชาแต่เหมือนมึงจะไม่ชอบกูไม่มาหวังว่า จะได้เห็น ใบ clover ห้าแฉกจริงๆมันไม่ใช่ clover นะทุกคนมันเป็นใบอะไรสักอย่างนี่แหละ จะหลุด rate ไหมนะ ฟาน่าการหลุด rate ที่ตึงตราตึงใจมากครับทุกคน ไม่ลืมอีกแล้ว ทั้งพี่ทั้งน้องเลยเฮ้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 ย หลอกให้กูดีใจ ทำไมตู้นี้มันแบบอภิมหาโคตระ ประตูทองไม่ใช่ทุกอย่างคาโฮโนะคาโฮ โนะ ผมขอเรียกสองตู้นี้ว่า ตู้ทรพีแห่งการหลุด rate คน ไม่หลุดก็เกลือแบบเนี้ย ในที่สุดแกก็ลืม ห้าแฉก โอเค
私、この場所で歌うの好きなんだ。
ฉันชอบมาร้องเพลงที่นี่
これを機に。
เอามาเอามาเอาเสียงกายหงิดมาเอ้ยไม่เอาดีกว่าทุกคน dislike คลิป <laughs> มาสักทีนะครับกับคาโฮโนของเรา อีกห้าตัวเลยนะทุกคน
ฉันมีชื่อว่าคาโฮโนะ
ซึ่งมันคงไม่จบในอีกร้อยสิบ roll แน่นอนครับทุกคนไม่จบ อีกสี่ตัวอีกสี่ตัวอีกสี่ตัวคาโฮโน อีกสามตัวโอ้ยไรอามาได้ไงก่อนสุ่มหาทรพีทรยศเฉย ไปต่อครับอาจจะมาปั๊บไอ้สามตัวเว้ยผมบอกแล้วว่าคาโนะไม่ทรพีเหมือนพี่ชายมันจับกูชิวะใช่ ไอ้ยา ได้อยู่ขอสองตัวได้ไหมก่อนการันตีอ่ะไม่ได้ เฮ้ยได้การ์ด skill ของไอ้แก่ใต้วิหารมาทุกคน ยา โอเคหน้า skill ของลิช <laughs> มาไง <laughs> มึงมายังไง และการันตีก็ออกไปที่ร้อยแล้วสำหรับคาวโนยังขาดอีกสองตัวครับหวังว่ามึงจะไม่ bug เยี่ยมจริงๆ สองร้อยยี่สิบโลแล้วนะครับสำหรับคาวโนแล้วก็สองร้อยสามสิบแล้ว ว้าว กูต้องมาเสียตัวกาชาให้พวกมึงซองพี่น้องอาบน้ำในคลองถึงห้าร้อยใบเลยแล้วครับเนี่ยแล้วหน้า skill ก็ตามมาต่อร้องเพลงใต้แสงจันทร์ตึงๆสำหรับคาวโนแล้วก็ยังคงหน้า skill ต่อครับผมอ้าวคิดว่ามาสุ่มการ์ด skill เอ็นอาร์แล้วกันกายหงิดห้าดาวแล้ว ห้าดาวแล้วครับสำหรับลมหายใจแห่งความมืดห้าดาวแล้วจ้าเย้ โคตรตึง สองตัวเว้ยคาวโน อืมอ่า ว้าวมันเล่นลิ้นกับผมทั้งพี่ทั้งน้องเลยว่ะทุกคน และการ์ด skill มาอีกแล้วเหรอ คาวโนมาอีกใบ กริบอีกครั้งสามร้อยยี่สิบใบแล้วทุกคนสามร้อยสามสิบใบเธอก็ยังไม่มาเขาส่งฟาน่ามาแทนเอาดีๆเฮ้ยอย่าบอกนะว่าการันตีรอบที่สองเธอจะไม่มาเลยการ skill มาอีกแล้วทำไมมันหลุดขนาดนี้วะ การ skill มาอีกตอนไม่มีอะไรจะพูดแล้วว่ะ ทำไมผมต้องมาเจ็บปวดกับตู้กาชาแบบนี้ด้วยวะทำไมเพราะอะไร การันตี แบบเต็มข้อล่อเต็มแข้งอัดอัดสองตัวนะโอเคจบโดนไปสองการันตีทุกคนสำหรับคาวโนทรพีทั้งพี่ทั้งน้องสมและที่มีใครสุ่มผมคิดว่าผมน่าจะเป็นคนเดียวในเซิร์ฟนะที่ทำห้าดาวคนอื่นไม่น่าทำกันไม่น่าทำกันจริงๆป่ะ
この踊り地上でもウケるかな。
มาเกลือมากเวอร์สมแล้วที่อยู่ใต้วิหารสมุทรอยู่ในทะเล ก็เกลือเหมือนทะเล เย้ สองดาว S สามดาว S สี่ดาวมาแล้วครับผมเคียโตะห้าดาวคนแรกของเซิร์ฟและเพียงคนเดียวเพราะไม่มีใครทำ มาแล้วจ้า วุบ ปุ้มอ้าว ว้าว ห้าดาวคงแทร่
これを機に仲良くなりましょう。
คาโฮโนะห้าดาวต่อครับ แต่คาโฮโนะตอนหกดาวดูดีอยู่นะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วเธอฮิวแรงตามพลังชีวิตสูงสุดแต่ยังไงผมว่า ชามี่เก่งกว่าอยู่ดีแม้คาโฮโนะจะห้าดาว แต่ไม่ต้องห่วงครับทุกคนผมนี่แหละจะพิสูจน์ให้เพื่อนเห็นเองว่ามันห้าดาวแล้วเป็นยังไง เอสคาโฮโนะสองดาวและคาโฮโนะก็สามดาวแล้วครับทุกคน สี่ดาวก็เข้าพิจการสู่ห้าดาวเอสโอเคครับทุกคนขอเวลาฟาร์มคืนเดียวแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวพี่น้องคู่หูทรพีให้เพื่อนรับชมกันแต่เหมือนได้ข่าวคราวมาว่า costume ของคาโฮโนะโอเค ว้าวชุด maid ทุกคนนี่ชุดผู้พิทักษ์เวทมนต์นึกว่าไซเลอร์มูน และอีกชุดหนึ่งก็คือสาว maid โอ้โหเฮ้
これを機に仲良くなりましょう。
Very good.